ขอถวายความนับถือแด่ พระเถรานุเถระ และขอเจริญพรท่านผู้สนใจ ในกิจกรรม ของการศึกษา พระปริยัติธรรมของคณะสงฆ์ การศึกษา ของเราทั้งหลายนั้น โดยหลักพระพุทธศาสนาแล้ว ก็อยู่ในการศึกษาสามอย่าง คือศีลสิกขา ศึกษาเรื่อง ศีลหรือข้อวัดปฏิบัติ จิตศึกษา ศึกษาให้เกิดความพัฒนา จิตใจของเรา ปัญญาสิกขา ศึกษาให้เกิดความรู้ ในการดำเนินชีวิต เพื่อไปนำสู่เพื่อนำไปสู่ความสุข ก็การศึกษา หรือการปฏิบัติของเราทั้งหลายนั้น ย่นย่อเข้ามา คือการศึกษานั้นมีสองอย่าง คือคันถธุระ คือความหรือเป็นกิจธุระในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนตามตำรับตำราหรือตามคัมภีร์ แม้แต่นอกคัมภีร์ก็เป็นการศึกษาจาก ครูบาอาจารย์โดยเริ่มต้นศึกษาจาก พ่อแม่ของเราก่อนเป็นอันดับแรก พ่อแม่ของเรานั้นเป็นครูคนที่หนึ่ง เป็นครูคนแรกของบททั้งหลาย แล้วก็มาครูบาอาจารย์ ที่ทำหน้าที่ ฝึกอบรมของเราทั้งหลายให้เกิดขึ้น การศึกษาอีกด้านหนึ่งก็คือวิปัสสนาธุระ คือการศึกษาให้เกิดปัญญารู้แจ้ง เห็นจริงเห็นชัดเห็นตามความจริง แล้วก็ปฏิบัติให้เกิดความเป็นจริงเหล่านั้น โดยย่นย่อการศึกษาของเราก็มี สองอย่างนี้ คันถธุระ เป็นการศึกษาตั้งแต่เริ่มต้น คือตั้งแต่เราเกิดมา เราต้องทำการศึกษา ตั้งแต่เกิด เราศึกษาโดย วิถีชีวิตของเราบ้าง ศึกษาโดยการแนะนำคำสั่งสอนของ เริ่มต้นจากบิดามารดาครูบาอาจารย์ ที่บอกว่าศึกษาตั้งแต่เริ่มต้น ของเรานั้น อย่างเช่นเราศึกษาในเรื่องการกิน การนอน การดำเนินชีวิต เราก็ต้องศึกษาว่าตั้งแต่เราเกิดมานั้น การที่เราจะ อิ่ม อิ่มท้องนั้นทำอย่างไร ยังพูดไม่ได้ก็อาศัยวิธีร้องไห้ ในการที่จะให้ เราได้อิ่มท้อง นะพอเมื่อเริ่มต้นครั้งแรกทำแล้วได้ผล เราก็ทำอยู่บ่อยๆท้องเราก็จะอิ่มบ่อยๆนี่ก็เป็นการศึกษาเช่นเดียวกัน เมื่อเราศึกษาแล้วได้ประโยชน์เราก็ทำสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์แก่ในการดำเนินชีวิต ในทางพระพุทธศาสนา การศึกษา ก็มีสามอย่าง ดังที่กล่าวคือ ศีลสิกขาศึกษาในเรื่องศีล จิตตศึกษา ศึกษาในเรื่องของการทำจิตของตนเองพัฒนาจิตใจของตนเอง ปัญญาสิกขาศึกษาให้เกิดความรู้ นำไปสู่ ความสุข ดังนั้น ท่านจึง มีวิธีการในการจัดการศึกษา การศึกษา ในทางพระพุทธศาสนาและเรียกว่าการศึกษาพระปริยัติธรรม เมื่อเราศึกษาอยู่ บ่อยๆเราจึงชื่อว่า เป็นพหูสูตร พหูสุตะแปลว่าได้ยินได้ฟังมามาก อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ว่า เราหิวข้าวเราทำอย่างไร ร้องไห้แล้วได้กินข้าว เราก็เป็นผู้มีความรู้แล้วว่า เมื่อร้องไห้แล้วจะได้กินข้าวทำอยู่อย่างสม่ำเสมอทำอยู่บ่อยๆอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้รู้ ในการที่จะแสวงหาอาหารให้อิ่มท้อง นี่โดยทั่วไป แต่ถ้าโดยหลักธรรมะ ในเรื่องของศีล เราก็ต้องศึกษาให้เกิดความรู้ก่อนว่า ศีลนั้นมีประโยชน์อย่างไร ศีลนั้นมีคุณลักษณะอย่างไร มีอานิสงส์อย่างไร แล้วเราจะได้อะไรจากการที่เราเป็นผู้มีศีล ศีลที่แปลว่าปกติ อะไรเป็นปกติ กาย วาจาหรือใจ สามอย่างนี้ เมื่อเรามีศีลคอยกำกับคอยดูแล เราก็จะชื่อว่า เป็นผู้มีกายเป็นปกติ เป็นผู้มีวาจาเป็นปกติ เป็นผู้มีใจ เป็นปกติ ใจที่ปกตินั้นคือใจที่ไม่เดือดร้อน ใจที่ไม่กระวนกระวาย ใจที่สงบสุข สงบจากอะไร จากความ สำรวมระมัดระวัง ที่เกิดจากทางกายและทางวาจา อย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นจากความเรียนรู้ ของตนเอง แต่การเรียนรู้ของตนเองนั้น ต้องอาศัย เครื่องมือ หรือผู้กำกับ เครื่องมือหรือผู้กำกับนั้น ก็มีมารดาบิดาเป็นเบื้องต้น ต่อมาเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้อบรมคอยกำกับคอยแนะนำคอยชี้แนะคอยบอก คอยแสดงทาง หรือเปิดเผยหนทางที่จะนำไปสู่ความสุขนั้นได้ เมื่อ มีผู้เข้ามาศึกษาหลายๆคน ท่านจึงต้องจัดให้เป็นหลักในการ ศึกษา โดยเราเรียกว่าหลักสูตร มี ว่าเราจะต้องเรียนรู้ อะไรได้บ้าง เพื่อให้เกิดความรู้และนำไปสู่ความประพฤติ หรือการปฏิบัติ การศึกษา โดยหลัก นั้นเชื่อว่า ท่านมีการศึกษาเพื่อให้เราเกิดความรู้ ความรู้เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ไม่ปฏิบัติผิด ใน หลักพระพุทธศาสนา ตามที่เราทราบกันมาว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ความจริงสี่อย่าง คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค มรรคคือหนทางนำไปสู่ความดับทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แปดเส้นทางเท่านั้น นำไปสู่ความดับทุกข์ได้ ไม่มากเลย ถ้าใครปฏิบัติตามข้อแนะนำที่พระพุทธเจ้าทรง ตรัสรู้และทรงมานำให้เราปฏิบัตินั้น ก็นำไปสู่ความดับ ดับอะไร ดับความทุกข์ ทุกข์คืออะไร ทุกข์คือความเดือดร้อน ความเดือดร้อนจากไหน ทางภายนอกและทางภายใน ขยายกว้างออกไป แต่โดยหลัก ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรา ดำเนินหรือหนทางที่เราเรียกว่ามรรคนั้น อันดับแรกคือสัมมาทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็น สัมมาคือทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ที่ดี ดังนั้น เราจึงต้องทำความรู้ของเรา ให้ถูกให้ต้องเสียก่อน ความรู้นี้ ก็เปรียบเสมือน จี พี เอส นำทาง ถ้าเราตั้ง จี พี เอส ไปในทางที่ผิด อาจจะนำไปสู่ความทุกข์ได้ ถ้าเราตั้ง จี พี เอส ไปในทางที่ถูก เราก็จะนำไปสู่ความสำเร็จหรือความสุขนั้นได้ การที่จะนำไป ตั้งอะไรถูกหรืออะไรผิดนั้นได้นั้น ก็อยู่ที่การศึกษา การศึกษาทำให้เบื้องต้นก็คือทำให้เกิดความรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์ อะไรดีหรือไม่ดีอะไรถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง เมื่อเราตั้ง จี พี เอส หรือ เครื่องนำทางให้ถูกต้องแล้ว เราก็สามารถปฏิบัติไปในเรื่องของศีลไปเรื่องของสมาธิ ที่ ถูกต้อง และไม่ผิดเพี้ยน ไปจากการปฏิบัติการความรู้หรือความตามความเป็นจริง ดังนั้น การศึกษาจึงต้องมีหลัก หลักนั้น ก็ต้องตั้งไว้สำหรับ ผู้ที่มาใหม่ ผู้ที่ปานกลาง ผู้ที่เรียนรู้แล้ว สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส พระองค์ทรงเห็น การความที่ บุคคลทั้งหลาย จะเรียนรู้ได้ก็ต้องอาศัยหลักในการปฏิบัติ จึงทรงจัดหลักสูตร แห่งการเรียนรู้ ตั้งแต่เบื้องต้น ว่าผู้ที่เข้ามาใหม่นั้นต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ผู้ที่เรียนรู้เบื้องต้นไปแล้วจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติม ในชั้นกลางต้องเรียนอะไรบ้าง และผู้ที่อยู่ ผู้ที่ศึกษาที่จะนำไปสู่ความสูงสุดได้ก็ควรจะศึกษาอะไรบ้าง จึงทรงจัดหลักสูตร ซึ่งเดิม การศึกษานั้น ก็มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาพี่สอนน้องไม่ว่าจะเป็นการศึกษาพ่อสอนลูกไม่ว่าจะเป็นการศึกษา ที่ผู้ใหญ่ คอยแนะนำตักเตือนอบรมสั่งสอน แต่ไม่เป็นกิจลักษณะแต่ไม่เป็นไปเพื่อการรับรอง พระองค์จึงทรงจัดให้ มีความเป็นหลักฐานมีความเป็นมั่นคงยิ่งขึ้น โดยจัดการศึกษาในระดับเบื้องต้นที่เรียกว่านักธรรม แยกออกมา ให้ คนที่เข้ามาใหม่นั้นต้องเรียนรู้หลักธรรมอะไรบ้าง เช่นในการศึกษาว่า ธรรมที่มีอุปการะมากเนี่ย มีอะไรนะ ซึ่งท่านจัดไว้ว่ามีสองอย่าง คือสติ ความระลึกรู้ตัว ความระลึกรู้ สัมปชัญญะความรู้ตัว อย่างที่เราทั้งหลายนั่งกันอยู่ขณะนี้เนี่ย ต้องมีสติ ขาดสติแล้วก็จะหลับ ขาดสติก็ไม่สามารถที่จะนั่งอยู่อย่างมั่นคงได้ และมีความรู้ตัวตื่นตัว ตื่นตัวอยู่สม่ำเสมอ นะความตื่นตัวก็พัฒนาเป็นธรรมะอีกระดับหนึ่งเรียกว่าชาครธรรม คือความตื่น ตื่นตัวอยู่สม่ำเสมอในการประพฤติปฏิบัติในการ ระลึกรู้ เพราะฉะนั้นธรรมทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นก็ต้องอาศัย ธรรมสองข้อเป็นเบื้องต้นเป็นพื้นฐานคือสติและสัมปชัญญะอย่างนี้เป็นต้น นี้สำหรับผู้ที่ ใฝ่ศึกษาในการข้อประพฤติปฏิบัติ เมื่อศึกษาเพียงเท่านี้พอไหม ยังไม่พอ ต้องศึกษาเพิ่มเติมยิ่งขึ้นนะ ว่า สตินั้น มีคุณลักษณะอย่างไร มีอาการอย่างไร มีความพัฒนาตัวอย่างไร มีความสำเร็จอย่างไรมีความที่จะเป็นประโยชน์อย่างไร การที่จะรู้อย่างนี้ได้ก็ต้องอาศัย จาก พระธรรมคำสั่งสอนเป็นเบื้องต้นที่เรา น้อมนำมาจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปัจจุบันนำมาอยู่บรรจุใน เอกสารที่เราเรียกว่า คัมภีร์พระไตรปิฎก เมื่อมี พระไตรปิฎก เราอ่านเราอาจจะอ่านไม่เข้าใจบางศัพท์ ไม่ใช่ไม่เข้าใจความหมาย ไม่ใช่ไม่เข้าใจในความวัตถุประสงค์ พระอรรถกถาจารย์คือครูบาอาจารย์รุ่นต่อๆมาท่านก็ได้ นำมาอธิบาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจตามยุคตามภาษาตามสมัยนั้น เราก็สามารถเข้าไปสืบค้นสามารถเข้าไปเรียนรู้ เช่นอรรถกถา พระธรรมบทอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็ อธิบายไว้เป็นบางศัพท์บางตอนไม่ได้ทั้งหมด ต่อมาก็มีครูบาอาจารย์ที่ท่านเห็นว่า ศัพท์ภาษาอาจจะไม่เข้ากับยุคไม่เข้ากับสมัย ท่านก็นำ ศัพท์ภาษาทั้งพระไตรปิฎกทั้งพระสำนวนของพระอรรถกถา มาอธิบาย ให้เราเข้าใจ ตามหลักภาษาของเรา ท่านจึงเรียกว่าชั้นฎีกา ฎีกาหมายความอธิบายในพระไตรปิฎกอธิบายความหมายใน ชั้นของอรรถกถา ต่อมา โลกพัฒนาไป ศัพท์ภาษาพัฒนาไป คนก็อาจจะ คำคำหนึ่งอาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจเช่น เราทั้งหลาย ใช้ภาษาในสมัยปัจจุบัน พอจะเจอศัพท์ภาษาในสมัยอยุธยาสมัยสุโขทัย ตีความหมายไม่ได้แล้ว ครูบาอาจารย์ในชั้นต่อมาท่านจะอธิบาย ตีความหมายเพิ่มเติมยิ่งขึ้นเพื่อให้เราได้เข้าใจ การศึกษาได้เข้าใจความหมายแล้วนำไปสู่ความประพฤติปฏิบัติ เราเรียกว่าชั้นอนุฎีกา มาจนถึงปัจจุบัน ครูบาอาจารย์ท่านเรียนรู้จาก พระไตรปิฎกจากพระอรรถกถา ชั้นจากอฎีกา ท่านก็ได้ ทำตำรับตำราอธิบายแต่ละเรื่องแต่ละอย่างไว้ นี่เราเรียกว่าประกรณ์วิเศษ อธิบายเพิ่มเติม ให้เข้าใจยิ่งขึ้นเหมือนปัจจุบันที่เรามีหนังสือ ที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียบเรียงรวบรวมอธิบายตามศัพท์ต่างๆเพื่อให้ ศัพท์นั้น ทันสมัยยิ่งขึ้น ให้ร่วมสมัยกับเรา ดังนั้น การศึกษา ไม่มีที่สิ้นสุด เราไม่นับอายุของการศึกษาของคนที่จะทำงานทำการศึกษา เรานับของความศึกษาว่าเมื่อเราศึกษาแล้ว เราจะเป็นพหูสูตร ได้จริงหรือไม่ การที่จะเป็นพหูสูตรได้ศึกษาแล้วเราต้องปฏิบัติด้วย รู้อย่างเดียวไม่พอที่จะรักษาตัวได้ต้องปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้ว ได้รับผลของการปฏิบัติอันนั้นเป็นปฏิเวท ตราบใดที่ยังมีทั้งสามอย่างก็คือปริยัติ ปฏิบัติและปฏิเวท พระพุทธศาสนายังมั่นคงอยู่ยังมีอยู่ ให้เราทั้งหลายได้ ศึกษาและปฏิบัติและให้เกิดประโยชน์ แก่เราในการดำเนินชีวิต การศึกษานี้ ไม่ได้มุ่งหวังเพียงเพื่อความรู้ การศึกษามุ่งหวังเพื่อให้เราประพฤติปฏิบัติ ไปในทางที่ถูกต้อง มั่นคง แล้วก็เกิดผลของการปฏิบัติ เราศึกษาในศีลสิกขาศึกษาในเรื่องศีล ก็ศึกษาเพื่อให้เราปฏิบัติไม่ผิด เราศึกษาในจิตสิกขาศึกษาในเรื่องจิต เราก็ศึกษาเพื่อให้เราปฏิบัติ ไปในทางที่ไม่ผิด เพื่อไม่ให้เกิดความหลงความงมงาย เราปฏิบัติในปัญญาสิกขาก็เพื่อให้เราเกิดความรู้ นำไปสู่ความสงบสุขหรือความรู้อันสูงสุดนั้นได้ เพราะฉะนั้น การศึกษา จึงเป็นสิ่งจำเป็น ที่เราจะต้องศึกษาไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรถ้าภิกษุสามเณรไม่ทำการศึกษาให้ถ่องแท้และเข้าใจ ทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติทั้งปฏิเวท เราก็ รู้ไปในทางที่ผิดเราก็ปฏิบัติในทางที่ผิดเราก็ได้ สำเร็จ ไปในทางที่ผิด อันนี้เราเรียกว่าเป็นความหลง เป็นโมหะจริตที่เกิดขึ้นให้แก่เรา การที่จะทำลายโมหะจริตได้ก็ต้องอาศัย พุทธะคือความรู้ รู้ในเบื้องต้น ในการศึกษารู้ในการปฏิบัติ รู้ในการที่จะ สำเร็จผลจากความรู้ที่เราได้ ทำการประพฤติปฏิบัตินั้น เพราะฉะนั้น การศึกษา ในทางพระพุทธศาสนาหรือการศึกษาในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีประโยชน์ เพราะเราศึกษาแล้ว เรานำไป ประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ศึกษาเพื่ออวดอ้างอย่างเดียว เราศึกษาเพื่อให้เกิดการประพฤติปฏิบัติ พระภิกษุสามเณรเมื่อศึกษาแล้วรู้แล้วว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดก็ปฏิบัติในทางสิ่งที่ถูกก็จะเป็นเนื้อนาบุญ แก่ชาวโลกทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกา เมื่อปฏิบัติผิดเมื่อปฏิบัติ เรียนรู้จาก คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็จะเป็นผู้ปฏิบัติไม่ผิด เมื่อปฏิบัติไม่ผิด ก็จะนำไปสู่ความสุข ที่ตนเองปรารถนาตัวเองต้องการ ซึ่ง ความสุขนั้น เป็นสิ่งเดียว ที่คนเราเกิดมา มีความต้องการ ทรัพย์สินเงินทองที่เรามีอยู่นั้นเรามีอยู่ก็เพื่อ ให้เราได้รับความสุข แต่ความสุข ที่จากการมีทรัพย์สินเงินทองก็ไม่ใช่ความเป็นความสุขที่ยั่งยืน เป็นความสุขที่ ทุกคนปรารถนาก็จริงแต่ว่าไม่ใช่เป็นความสุขที่มั่นคงและไม่สามารถที่จะ นำไป เป็น เสบียงหรือเป็นเครื่อง นำไปสู่ความสุขอันสูงสุดนั้นได้การเรียนรู้ และการปฏิบัติที่ไม่ผิด ตามหลักพระพุทธศาสนาจึงเป็นเหตุนำไปสู่ความสุขนั้นได้ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แปดเส้นทาง มีสัมมาทิฏฐิเป็นข้อที่หนึ่ง คือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะข้อที่สอง สัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาวาจาใช้ วาจาเป็นในทางที่ชอบ สัมมาอาชีวะประกอบการงานหรือเลี้ยงชีวิตเป็นในทางที่ชอบ สัมมาวายามะเพียรพยายามไปในทางที่ดี ที่ชอบสัมมาสติระลึก ระลึกชอบสัมมาสมาธิมีความตั้งอกตั้งใจความตั้งมั่นไปในทางที่ชอบ ปฏิบัติแปดเส้นทางนี้ เป็นผู้ไม่ ได้รับความทุกข์แน่นอน ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ เพราะฉะนั้นในโอกาสวันนี้ ท่านทั้งหลาย ที่ ได้เข้ามา เพื่อจะ ทำสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้น คือการเรียนรู้ในข้อปฏิบัติที่ถูกต้อง แม้เพียงเล็กๆน้อยๆแต่ความเล็กๆน้อยๆนี้ถ้าเรานำไปให้เกิดประโยชน์คือเป็นผู้ปฏิบัติไม่ผิด เราก็จะได้รับประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่มหาศาล โดยเฉพาะ เราก็จะชื่อว่าเป็นผู้ดำเนินชีวิตไปในทางที่ ไม่ผิด เมื่อดำเนินไปชีวิตไปในทางที่ไม่ผิดแล้ว ความสุขที่เราได้รับ ย่อมจะสมความปรารถนา ไม่วันนี้ก็เป็นอนาคตการเป็นปัจจัยนำไปสู่ความสุขในอนาคตในการต่อไป โอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาคณะท่านผู้จัด และท่าน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายรวมทั้งพระภิกษุสามเณร ที่มีความตั้งอกตั้งใจมาสร้างปัญญาของตนเองนำไปสู่ความประพฤติปฏิบัติที่ไม่ผิดนำไปสู่ความสำเร็จในทางที่ไม่ผิด ก็จะเป็นอุปการะอย่างของตนเองอย่างยิ่งก็ขออนุโมทนาแก่ท่านทั้งหลายและขอเปิดการ บรรยายและการสัมมนาในวันนี้ขอ อนุโมทนาและขออำนวยพรแก่ท่านทั้งหลายครับ
กราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านเจ้าคุณมอบของที่ระลึกให้กับอาจารย์เพิ่มพูเพิ่มพูนหงเหินครับผมเรียนเชิญอาจารย์ครับ